จักกินข้าวเจ้าคือข้าวเหนียวมื้อนี้ ข้าวเหนียวก็ยังบ่มาเด้อ ข้าวเจ้าก็อยากเว้ย กินข้าวเจ้าก็ได้มั้ง หม้อยังใหม่อยู่ <laughs> เอาไว้จักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะ ข้อยเป็นห่วงหม้อ หม้อยังใหม่อยู่ ยังเป็นห่วงหม้อใหม่อยู่ ซื้อหม้อมาใหม่นะ ให้มันได้จักอาทิตย์ก่อน ให้ให้มันเป็นสิริมงคลก่อน หม้อยังใหม่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเหนียวกัน ข้าวยังบ่มาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งเอาข้าวไปมา เอากะละมังพู้นทางใต้ ตักขึ้นมา กะละมังกะละมังอยู่ทางใต้ มื้อนี้ว่าสิกินข้าวเจ้าล่ะมื้อนี้ มื้อคืนบ่ได้มาว่าสิกินข้าวเจ้าล่ะ ข้าวสารเจ้า ว่าสิกินข้าวเจ้าล่ะมื้อนี้ คิดไปคิดมาบ่อยาก เป็นห่วงอั่นหม้อใหม่อยู่ <laughs> หม้อยังใหม่อยู่ หม้อยังใหม่อยู่เว้ย ให้มันได้จักอาทิตย์ก่อน มันได้อาทิตย์เดียวหนึ่ง เออหัวได้สองสามมื้อ หัวได้มาวัน วันที่สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ของของมาวันที่สิบ ตอนบ่าย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มาได้สามมื้อนี่ ให้มันได้จักอาทิตย์ก่อนนะ เนี่ยผ่านอาทิตย์หนึ่งก่อน ยังใหม่อยู่ กินกินข้าวเหนียวก่อนอดเอา สเต็กข้าวเหนียวก่อน <laughs> กินกับต้มไข่ ยังมีต้มไข่มี เป็นห่วงหม้อใหม่ เดี๋ยวจั่งลงไปมา มาเข้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละสองชั่วโมง ตอนเที่ยงยังกินก็ได้นะ ตอนเที่ยงยังกิน บ่ค่อยหิว บ่ค่อยหิวปานใด ตอนเที่ยงยังกิน ตอนบ่าย บ่ายสองบ่ายสาม เริ่มหิว ช่วงเช้าไปฮอดเที่ยงบ่ค่อยหิว บ่อยาก กินน้ำหลายๆแล้วบ่อยาก เอาคือเคียงๆตา ตาตก ตายังม่ำๆอยู่ คือไฟตก ไฟไฟมันตกนะ ไฟมาบ่พอ ตาอยากตกอยู่ อ่า แดดเริ่มออกมา ยังครึ้มอยู่ ฝน แต่ก็บ่แต่ก็บ่ถึงกับแดด เทิงแดดเทิงหนาวๆแหน่จักหน่อยเย็นๆ แดดก็ออกหน่อยหนึ่ง แต่แต่มันบ่ค่อยครึ้ม พอแล้ววะ คร้านฝอย